ครับวันนี้ก็มีเครื่อง Honda เนาะครับเนาะอาการก็เร่งบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ ครับผมเร่งไม่ขึ้นผ่อนแล้วดับนะครับเนาะ มาแกะคาบูกันนะครับเนาะ ครับอาการฝาปั๊มยุบเนาะครับเนาะนี่ครับผม เข็มน้ำมันจมนะครับเนาะนี่ครับเข็มน้ำมันจมนะครับ ครับ เข็มน้ำมันจมนะครับเนาะนี่ครับ ครับเราก็จะมาการทำการยืดสปริงนะครับเนาะให้สปริงแข็งขึ้นมาครับผม นะครับผม สปริงกดกระเดื่องนะครับเนาะยืดออกครับผม แล้วก็ประกอบก็ตามเดิมนะครับ